การเสริมสร้างความเข้มแข็งด้านสิทธิเสรีภาพการมีส่วนร่วมและกฎหมายแก่ภาคประชาชน การเข้าชื่อเสนอข้อยติท้องถิ่น กรณีศึกษาเทศบาลตำบลเชียงคาน เป็นการศึกษาที่แสดงถึงพลังของประชาชน ในการร่วมกันกำหนดกฎกติกาของสังคมและชุมชนของตนเอง โดยมุ่งเน้นความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน ในการพัฒนาท้องถิ่นในบริบทของเมืองเชียงคานให้เป็นเมืองที่มีทุนทางวัฒนธรรม สามารถเผชิญกับความท้าทายในการรักษาเอกลักษณ์ของตนเองควบคู่ไปกับการพัฒนา ชาวเชียงคานจึงได้รวมตัวกัน เพื่อริเริ่มข้อบัญญัติท้องถิ่นในการอนุรักษ์ส่งเสริมวิถีชีวิตและวัฒนธรรมชุมชน งานวิจัยชิ้นนี้จึงถือเป็นการรับฟังความคิดเห็นการให้คำแนะนำทางวิชาการ และการสนับสนุนให้ประชาชนเรียนรู้กระบวนการทางกฎหมาย เพื่อสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับประชาชน โดยจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการปกครองท้องถิ่นในประเทศไทย และเป็นแรงบันดาลใจให้กับชุมชนพื้นที่อื่นๆต่อไป โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏขึ้น